สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวโมเดลนะครับผมที่ไปซื้อมาจากเมกะบางนา ด้วยราคาที่ คาดว่าน่าจะลดแล้ว เพราะว่าเขาบอกว่าลดแล้วนะ อ่า นี่ครับของบ้านเพสโตไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะอ่ะเรามาดูกัน วันนี้ที่ผมได้มามีสองเรื่องด้วยกันได้แก่อ่าดราก้อนบอลนะ แล้วก็วันพีซนี่ครับสองกล่อง นี่คือราคาที่ลดแล้วนะ อ่ะ เรามาดูกล่องแรกกัน ตัวดราก้อนบอลเนี่ย ผมได้ทรังมานะ นี่ครับ ปี สองพันสิบหก ลบก่อนให้โฟกัสนะ อ่า เป็น กล่องนี้จะอยู่ที่ราคา ห้าร้อยสิบห้า บาทนะครับผม ตัวนี้ ห้าร้อยสิบห้า บาท ลดแล้ว ปี สองพันสิบหก เป็นทรังรุ่น The Figure Collection นะครับผม เป็นตัวละครทรังจริงๆ รุ่นเนี้ยมีด้วยกัน สอง แบบก็คือเป็นแบบผมที่ว่ายังไม่ ยังไม่เอ่อยังไม่ไซย่าเป็นผมสีม่วงนะ แล้วก็เป็นรุ่นนี้ที่ว่าเป็นผมผมสีทองแบบนี้นะครับ มี สอง รุ่นนี่ด้านหลังก็ กล่องสภาพกล่องแบบนี้อ่านี่ตัวตัวเลือก selection เขา สองพันสิบหก ผมคิดว่า ใครหลายคนน่าจะซื้อไว้แล้วอ่ะมีครอบครองกันแล้วแต่ว่าเออผมได้มานะ ผมก็อยากจะรีวิว สภาพกล่องก็จะเยินๆหน่อยนะครับ จะมีรอยแบบยับยุยี่อะไรนิดนึงเนี่ย นี่ก็เป็นรอยเหมือนเป็นรอยแบบของเก่าอะแต่ข้างในผมว่าโอเค กล่องที่สองที่ผมได้มาจะเป็นล็อบลุจินะ จากวันพีอันนี้เป็นรุ่น The Grand Line Man Volume สาม นะ Grand Line Man Volume สาม ตัวนี้ราคาอย่างที่เห็นครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท นะ ด้านหลังกล่องก็จะมีสโมกกับล็อบลุจิ อ่ากล่องแรกที่ผมจะแกะก็จะเป็นทรังจะแกะทรังก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ครับเริ่มกัน ผมไม่รู้ราคาที่เขาขายแรกราคากี่บาทเออเราผมไม่รู้กันก็หลายปีแล้วสามปีแล้วคาดว่า นะด้านในเป็น นี่ครับ เห็นไหม โฟกัส ด้านหลัง เท่อยู่นะ ผมสีทอง ดูครับ นี่ด้านข้าง เดี๋ยวจะให้ดูใกล้นี่ยืนได้ด้วยนะ ไม่ใช้ stand นะยืนได้นะเออ ไม่ใช้ stand นะแต่ยืนได้เท่มาก คือตัวเนี้ยจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่อย่างที่ผมบอกจะเป็นตัวผมสีม่วง กางเกงตัวนั้นน่ะสีจะต่างจากตัวนี้ก็คือกางเกงเขาอาจจะตัวสีดำ ผมคาดว่าการที่ว่าตัวเนี้ยเป็นเกงสีม่วงเนี่ย ก็คือด้วยความที่เหมือน ผมเขาเรืองแสงไง แสงกระทบกางเกงกางเกงเลยกลายเป็นสีม่วงเออดู ผมไม่มีตัวอย่างด้วยให้มาว่าเขาไม่ได้ขายถ้าขายผมไม่อยากมาซื้อไม่รู้เดี๋ยวขอย้อนก่อนจะรู้ว่าเป็นทรังจริงๆนะ โอเคหนึ่งสองสามดูกันโอ้สีรอบ ปุ๊บ โอเค ตัดเป็นที่เรียบร้อย นี่เป็นไง เท่อยู่นะเท่นะ เออว่าเท่นะเท่มากเลย อ่าดู นะครับ ปึ๊บ เท่ไหม ไม่มี stand แบบว่าที่มันหมุนได้นะ หมุนแบบแบบ manual ไปก่อนแล้วกัน อ่า โอเค นี่นะ ต่อมา ผมจะทำการแกะ ล็อบรุจินะ ตัวนี้ฟึบ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับดราก้อนบอลแต่ความดังเนี่ยสูสีกัน เออเรามาดูกัน ตัวนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบผมไปดูที่อื่นบางงานเขาก็ขายราคาหกร้อยเหมือนกันนะเออที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าเหลืออยู่ใน rate ห้าร้อยถ้าเกินหกร้อยบาทผมไม่ซื้อเหมือนกัน ตัวละครอื่นก็มีนะจริงๆที่เขาราคาแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อมาด้วยด้วยด้วยที่เราส่วนตัวเราชอบเราชอบเลยล็อบรุจิเลยเอกลักษณ์เขา character เขาอะไรเงี้ยนวลไม่ว่าจะเป็นเอ่อเราแปลงร่างอะไรเงี้ยหรือว่าบุคลิกเขานะครับพูดง่ายๆผมชอบเขาจริงผมก็เลยซื้อมา นี่นะ ก็จะมีเป็นแผงอย่างนี้นะครับนี่ครับ เป็นแผงนี้ มีตัว หัว แล้วก็ เพนกวิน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 
What did you just say?
นะครับแล้วก็มี stand นี่ส่วนตัว ส่วนบุคคลไม่ใช่นี่ครับผ้าคลุมนะครับแล้วก็เป็น อันนี้เขาจะลองด้านหลังมา นี่ครับ เป็นล็อบรุจิ นะ นะ ล็อบรุจิ ส่วนหัวนะครับเป็น ค่อนข้างที่จะเอกลักษณ์คล้ายๆแบบไมเคิลแจ็คสันนิดๆนะ
You've been hit by a smooth criminal.
มีหมวกสีขาว high top อย่างเงี้ยดูดิ ชัดไหมเห็นชัดไหม มืด โอเคไม่เป็นไรมันไปโฟกัสหน้าทรังยืนเข้มอยู่นี่เป็นแบบว่า serious face มากนะครับผม
何お前はもう死んでいる。
ทรังตัวนี้ กำลังเคร่งเครียด ส่วนตัวนี้เป็นส่วนของนกเพนกวินนะครับ นี่ครับนกเพนกวิน แล้วก็มีเหมือนเป็นตัว stand ที่ว่าคอยึดอะไรสักอย่างได้เป็นผ้าคลุมผ้าคลุมไทยนะแล้วก็เป็นตัว stand ครับนี่ครับ stand อ่ะมาเรามาต่อกันเริ่มจากเอ่อใส่หัวเพื่อเป็นการให้เกียรติ ล็อบรุจิก่อนนะ มันต้องติดผ้าคลุมนิดๆมันต้องให้เนี่ยครับเวลาต่อเนี่ยต้องให้ผมเนี่ยเหลือมาด้านหลังนะ ผมก็เลย <laughs> เอองงๆกดพยายามกดให้แน่นๆลงไปนี่ก็จะประมาณนี้โอ้หล่อจริงนี่ โอ้สูงนะสูงนะ ส่วน นี้นะผมว่าน่าจะเป็นแบบไว้เป็นตัวค้ำนะครับด้านหลังนะ คือล็อบรุจิเนี่ยคือการแต่งตัวเนี่ยผมว่า คอลเลกชันนี้นะเหมือนไมเคิลแจ็คสันมาก การทรงเอ่อทรงผมที่ว่ามีแบบเนี่ยค่อนข้างที่จะหยิกหยิกแล้วก็การแต่งตัวแบบใส่สูท แบบนี้สีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยผมผมว่าเหมือนไมเคิลแจ็คสันอยู่นะ ผมว่าตัวเนี้ยนะครับน่าจะเป็นตัวที่ไว้ค้ำด้านหลังแบบแบบเนี้ยเนี่ยเพื่อที่ว่ายึดไม่ให้เขาล้มเนี่ยครับส่วนส่วนนี้นะ เออเนี่ยดู น่าจะประมาณนี้แหละครับเนี่ย เออนี่ให้ดูฟังจริงๆเรื่องนี้สองเรื่องไม่ได้ไม่ได้เอ่อมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยแต่ว่าผมเอออยากจะรีวิววันนี้ตอนนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เพิ่งซื้อมาเลย อ่ะเรามาวัดส่วนสูงกันต่อนะครับท่านผู้ชม อ่ะทรังเนี่ยจากที่ผมวัดได้เนี่ยครับประมาณสิบเจ็ดเซนรวมฐานนะตั้งแต่ฐานจรดหัวนะครับผมแล้วก็ส่วนล็อบรุจิเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับนี่ครับยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะเขามากับเพนกวินนะตัวนี้นะอ่าแล้วก็ทรัง ตัวนี้ได้ราคามาห้าร้อยสิบห้าอย่างที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นและตัวนี้ได้มาห้าร้อยเจ็ดสิบแปะอยู่หน้ากล่องนี่ห้าร้อยเจ็ดสิบนี่ครับ นี่ ถ้าใครชอบให้ผมรีวิวตุ๊กตาหรือโมเดลอะไรอีกก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับผม